เรียกได้ว่าหลายคนต้องรู้จักวีรภาพสุภาพไพบูลย์พระเอกหนุ่มสุดหล่อขวัญใจสาวๆในยุค 90 แจ้งเกิดผลงานนั่นก็คือกว่าจะรู้เดียงสาในบทชยา จากนั้นมีผลงานให้แฟนๆติดตามเลยค่ะต้องบอกว่าเขาเองนั้นเป็นคนที่ดูหล่อเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหนก็ปังทุกเรื่องแถมประกบคู่กันกับนางเอกตัวแม่ของวงการนับไม่ถ้วนหากย้อนกลับไปเนี่ยแฟนละครต้องเคยติดหนึบกับละครดราม่าสะท้อนสังคมค่ะนั่นก็คือกว่าจะรู้เดียงสาที่นำแสดงโดยหนุ่มวีวีรภาพนั่นเองค่ะต้องบอกว่าเขาก็กลายเป็นพระเอกขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้วกับล่าสุดนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนั้นมาติดตามเรื่องราวของเขาค่ะหลายคนเองก็คิดถึงสำหรับผลงานอยากจะให้หนุ่มวีเนี่ยออกมาอัปเดตผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้างตอนนี้พระเอกดังก็บอกว่าไม่สามารถกลับมาเป็นพระเอกได้แล้วครับหลังจากที่ละครเรื่องบ้านทรายทองจบต้นปีที่ผ่านมาตนยังไม่มีละครเรื่องอื่นซึ่งถึงตอนนี้เนี่ยแฟนๆเริ่มถามถึงรวมถึงต้นสังกัดอย่างช่อง7ก็เห็นว่าควรจะกลับมารับงานอย่างไรก็ดีเนื่องจากตอนนี้เนี่ย เขาเนี่ยอ้วนมากจึงยังไม่อยากให้รายละเอียดเกี่ยวกับงานแสดงนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผยนั่นเองค่ะ